สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สี่ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ปาฟอสจะพบกับบียาริว คาราบักจะพบกับเชลซี เวลาตีสามแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับบรูเซียดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิลจะพบแอตเลติกบิลเบา อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะพบกาลาตาสราย คลับบรูซจะพบกับบาร์เซโลนา เบนฟิก้าจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน อินเตอร์มิลานจะพบไครัตอัลมาตี และโอลิมปิกมาร์เซยจะพบกับอาตาลันตา ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทกันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวิสเซลโกเบจะพบอุนซันฮุนได เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทียาโฮจะพบเซี่ยงไฮ้เซินหัว ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport โปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สี่ คู่ที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที อีสเทิร์นจะพบกับราชบุรี เอฟ ซี นำดินจะพบกับบะโอซาก้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอัลซาร่าจะพบอิสติกอล และเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีอัลนาเซอร์จะพบกับกัว ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลาตีสองสี่สิบห้าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบนอริชซิตี้ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบเซาท์แฮมป์ตัน เพรสตันจะพบสวอนซี และเวลาตีสามพอร์ตสมัธจะพบกับเล็กแฮม ก็มีบางคู่ที่ทางโมโนแม็กถ่ายทอดสดด้วยนะครับ และโปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบ เวลาตีสองเรอัลโซเซดาดบีจะพบกับอูเอสกานะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ